สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันเป็นคลิปที่สามแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับข้อนี้นะคะ โจทย์ของเราเนี่ยต้องการให้เรานะคะพิสูจน์ว่า a ลบ b เนี่ยคูณกับ c ลบ d เท่ากับ a คูณ c บวกด้วย b คูณ d ลบกับ a คูณ d บวกกับ b คูณ c นะคะ ซึ่งขั้นตอนแรกเลยนะคะทำแบบชำนาญแล้วเนาะก็คือการพิสูจน์ค่ะ การพิสูจน์ แล้วก็ให้ก่อน ให้อะไร ให้เจ้า a b c d ของเราเนี่ยเป็นสมาชิกของจำนวนเต็มนั่นเองนะคะ ทีนี้เนื่องจาก เนื่องจาก เอ่อ a ลบ b คูณอยู่กับ c ลบ d เนี่ยเท่ากับ อ่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะเอ่อทำให้ไอ้เจ้าเราก็เห็นแล้วว่ามันเป็นการคูณใช่ไหม เราก็จะใช้สมบัติการแจกแจงการคูณได้เลยนะคะ ซึ่งอันนี้ไม่ต้องพิสูจน์มันเป็นสมบัตินะคะ เป็นสัจพจน์เนาะทุกคน ก็จะได้เป็น a คูณกับ c a คูณ c แล้วก็บวกกับ a ลบ a คูณลบ d อ่ะ a คูณลบ d แบบนี้นะคะ แล้วก็บวก บวกอะไร บวก อ่า ลบ b คูณอยู่กับ c ลบ b คูณ c แล้วก็บวกกับลบ b คูณด้วยลบ ลบ d นะคะทุกคน อ่า แบบนี้ อ่า ดูดีๆว่ามีตรงไหนผิดไหมนะคะ ข้อนี้ค่อนข้างที่จะมึนนิดหน่อยนะคะ อ่า ทีนี้พอเราได้แบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ เราก็จะ เอ่อ ใช้ตัว เอ่อ เปลี่ยนเหมือนข้อแรกนะคะ ทุกคนก็คือเปลี่ยนไอ้ตรงที่มันเป็นลบเนี่ยให้มันเป็นคูณกับลบหนึ่งนะคะ ก็จะกลายเป็น a คูณกับลบหนึ่งคูณ d อ่ะ ทีนี้ได้แบบนี้แหละ นี่ ตรงนี้บวกกับลบหนึ่งคูณ b ฝนตกแรงมากทุกคน คูณกับ c นะคะ ตรงนี้ อ่ะ คูณกับ c ได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะบวกกับลบหนึ่งคูณ b คูณด้วย คูณด้วยอะไร คูณด้วยลบหนึ่ง อ่า ลบหนึ่ง คูณลบหนึ่ง ลบหนึ่ง คูณกับ c นะคะ ได้แบบนี้ คูณกับ d ทุกคน คูณกับ d จะได้ยินเสียงเราไหม อ่ะ ทีนี้ได้แบบนี้นะคะ เราก็จะมาทำยังไงต่อต่อไป เราก็จะ เอ่อ อันนี้เราก็จะใช้สมการ เราก็จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมันเราจะจับ A ให้มันมาอยู่กับ D เนาะทุกคน ให้ตัวแปรมันอยู่กับตัวแปรใช่ไหม เราก็จะใช้สมบัติการสลับที่การคูณได้เลยนะคะ ซึ่งก็จะได้เป็นลบหนึ่งคูณอยู่กับ เอ ดี อ่า ลบหนึ่งคูณอยู่กับ เอ ดี บวกกับไอ้เจ้าตรงนี้ก็จะกลายเป็นลบหนึ่งคูณอยู่กับ บี ซี ใช่ไหม ได้แบบนี้ ต่อไปตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ก็สลับที่เหมือนกันนะคะ ก็จะกลายเป็นลบหนึ่งคูณกับลบหนึ่งนะคะ แล้วก็คูณกับ b คูณ d เลยนี้ ได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปพอเราได้แบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ เราก็ทีนี้เราก็จะมาสังเกตว่าเราสามารถทำอะไรกับมันต่อได้บ้างเนาะ เราก็จะทำให้ไอ้เจ้าตรงนี้เนี่ยมันเป็นแค่ลบอย่างเดียวเนาะ ก็จะเป็นบวกกับลบ เอ ดี บวกกับลบ บี ซี แบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังนี้ก็ลบเหมือนกัน ลบกับลบหนึ่งนะคะ ลบคูณกับลบหนึ่งนะ แล้วก็คูณกับ บี ดี นะคะ อ่า พอได้แบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ ทีนี้เราก็จะได้ เอ ซี ตรงนี้ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะคะ เพราะว่ามันเลือดแหลกนะคะ อ่า ทีนี้ตรงนี้ก็พอเราได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำตรงนี้เนี่ย เราจะให้มัน อุ้ย เราจะต้องมีสติก่อนที่เราจะทำอะไร อ่ะ เอ ดี นะคะทุกคน นี่อยู่เหมือนเดิม บวกกับ อันนี้เหมือนเดิม แล้วทีนี้เราก็จะเห็นว่าไอ้เจ้าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นลบ แล้วก็ถอดลบมันมาอีก ถอดลบแบบนี้ ซึ่งทีนี้ไอ้เจ้าเราจะขอลัดขั้นตอนเลยนะคะ ก็คือลบเจอลบเนี่ย มันก็จะกลายเป็นบวก อ่า ดังนั้นก็จะเหลือแค่ บี ดี แล้วตรงนี้นะคะ ไม่ต้องใส่วงเล็บ ซึ่งทำได้จริงไหม เราก็ต้องไปพิสูจน์ก่อนว่าทำไมลบเจอลบเนี่ยถึงได้บวกใช่ไหมคะ อ่า เราจะมาพิสูจน์ก่อนเลยนะคะว่าทำไมจำนวนลบเจอจำนวนลบถึงได้บวกเนาะ ซึ่งเขียนเป็นภาษาคณิตศาสตร์ก็คือลบของลบ a เนี่ยเท่ากับ เท่ากับ a แล้วเราก็จะรู้อยู่แล้วนะคะว่าตัวผกผันของ a เนี่ย ตัวผกผันของไอ้เจ้า a เนี่ยมันก็คือลบ a ใช่ไหมทุกคน อ่ะทีนี้ถ้า ถ้าสมมุติว่า a เนี่ยเป็นสมาชิกของจำนวนเต็มนะคะ ก็แล้วเจ้าลบลบ a เนี่ย นี่คือสิ่งที่เราต้องการที่จะพิสูจน์นะทุกคน จะเท่ากับ a จริงไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็การพิสูจน์นะคะ การพิสูจน์ เขียนไป เนื่องจาก เนื่องจากอะไร เนื่องจากไอ้เจ้าลบ a เนี่ย บวกอยู่กับลบของลบ a นี่ก็คือเราต้องการที่จะทำให้มันเท่ากับศูนย์นะคะทุกคน เพราะว่ามันเป็นตัวผกผันใช่ไหม เราใช้สมการตัวผกผันเนี่ยมาใช้ในการช่วยในการพิสูจน์ในข้อในตรงนี้นะคะ ก็จะได้เท่ากับอะไร ตรงนี้ก็จะเป็นลบ a เนี่ยคูณอยู่กับลบหนึ่งบวกหนึ่งใช่ไหมคะทุกคน ซึ่งก็จะได้เท่ากับลบ a เนี่ยคูณศูนย์ ดังนั้นก็จะได้เท่ากับศูนย์นั่นเองเนาะ ซึ่งแสดงว่าตรงนี้เนี่ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ และสิ่งที่เราต้องใช้นะคะ ก็คือ a ลบ a เนี่ยบวก a เนี่ยเท่ากับศูนย์นะคะ ซึ่งเราก็ได้พิสูจน์ไปแล้วนะคะ อันนี้ นั่นคือ นั่นคือลบ a บวก a เนี่ยเท่ากับศูนย์ อ่ะ แล้วก็ไอ้ตรงที่เท่ากับศูนย์เหมือนกันเนี่ยก็คือไอ้เจ้าตัวนี้ เจ้าตัวนี้ก็เท่ากับศูนย์เหมือนกัน ดังนั้นก็เอามาเขียนเลย ลบ a บวกกับลบลบ a แบบนี้ หาได้แล้วแบบนี้นะคะ ก็คือจะเป็นประมาณนี้นะทุกคน อันนี้กับอันนี้ อ่ะ ทีนี้มันเท่ากับศูนย์ทั้งคู่ใช่ไหม เราก็จับมันมาเท่ากันได้เลย จับน้องมาเท่ากันได้เลยนะคะ เท่ากับลบ a บวกกับลบของลบ a แบบนี้ อ่ะ พอจับมันมาเท่ากันแล้วเนี่ย เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะเห็นว่ามันมีลบ a ทั้งสองตัวใช่ไหม แล้วทีนี้เนี่ยลบ a เนี่ย ตัวผกผันของลบ a ก็คือ a ใช่ไหม ดังนั้นเนี่ย ซึ่งเราก็จะรู้ว่าตัวผกผันเนี่ย ผกผันมันการบวก มันจะมีเพียงจำนวนเดียว จำนวนเดียว อ่า นั่นคือ นั่นคืออะไร นั่นคือเจ้า a เนี่ยก็จะต้องเท่ากับ อ่า ตัวนี้กับตัวนี้ ดังนั้นตัวนี้กับตัวนี้ก็จะต้อง ตัวนี้กับตัวนี้ก็จะต้องเท่ากันใช่ไหมทุกคน เท่ากับลบของลบ a นั่นเองค่ะ นี่ก็ได้แบบนี้แล้วนะคะ ดังนั้นแปลว่าลบเจอลบเนี่ยกลายเป็นบวกจริงๆ ถ้าได้แบบนี้แล้วต่อไปเราก็สามารถตอบตรงนี้ได้แล้ว เราสามารถคิดแบบนี้ได้ อ่า ต่อไปทำต่อกันเลยนะคะ ก็จะได้เป็น a คูณ c เนี่ย ในโจทย์เราต้องการอะไร เราต้องการให้ ให้ A คูณ C เนี่ยบวกกับ B คูณ D ใช่ไหม ซึ่งตอนนี้เราก็ได้แล้วว่า B คูณ D เฉยๆ เราก็ใช้สมบัติการสลับที่การบวกนะคะ ก็เป็นบวกกับ B คูณ D แบบนี้ได้เลย เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ตัวด้านหลังก็ให้มันอยู่ด้วยกัน จะเป็นลบ A คูณ D บวกกับ บวกกับ อย่างนี้ อย่างนี้นะ โห บวกกับ ลบ B คูณ C ได้แบบนี้ แล้วต่อไปก็จะตรงนี้ก็อยู่เหมือนเดิม เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราต้องการแล้ว ไม่ต้องไปแก้ไขอะไรมันนะคะ ต่อไปเราก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้เนี่ยมันมีลบอยู่ใช่ไหม มันมีลบอยู่ ทีนี้เนี่ยเราก็จะดึงน้องออกมา แต่ก่อนที่เราจะดึงเนี่ยเราก็ขอเขียนก่อนนะคะว่ามันคือลบหนึ่ง อ่ะ เราเอาออกไปแล้วเราเอามันกลับมาได้นะคะ อ่ะ ลบหนึ่งคูณอยู่กับ b คูณ c อ่ะ ได้แบบนี้แล้ว ทีนี้ ก็จะดึงตัวร่วมออกมาโดยการใช้สมบัติของการแจกแจงนะคะ ก็จะกลายเป็นลบหนึ่งตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะได้เป็น เอ ดี บวกกับ บี ซี นะคะ ซึ่งก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ต่อไปเราก็จะได้เป็น เอ ซี บวกกับ บี ดี ทีนี้จำนวนบวกเจอจำนวนลบก็จะได้จำนวนลบนะคะ เพราะว่าเราได้พิสูจน์ไปแล้ว ทีนี้ตรงนี้ก็เหมือนเดิม เสร็จแล้วเหมือนกับที่โจทย์ต้องการเป็น เอ ดี บวกกับ บี ซี นี่เสร็จแล้วนะคะ ก็เขียนตอบสวยๆเลยก็คือ ดังนั้น A ลบ B C คูณกับ C ลบ D เท่ากับ A เอาใหม่ เอาใหม่ A คูณ C บวกกับ B คูณ D ลบกับ A คูณ D บวกด้วย B คูณ C นั่นเองค่ะ นี่ข้อนี้ไม่ยากแต่เยอะนะคะ ทำตั้งแต่ฝนตกยันฝนหยุด อ่า เสร็จแล้วข้อนี้ บ๊ายบาย